สวัสดีค่ะ Hello วันนี้นะคะ ครูแนนจะพาเด็กๆเนี่ยไปเรียนรู้ในเรื่องของคำว่า and or แล้วก็ but นะคะ but and or but นะคะ และหรือแต่จะใช้ยังไงแต่ละคำในเด็กคุ้นๆแล้วเนาะว่าได้ยินคำว่า and บ่อยมาก ได้ยินคำว่า or บ่อยมาก แล้วก็ได้ยินคำว่า but นะคะบ่อยๆเนาะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันแล้วเราจะมาฝึกโดยการทำแบบฝึกหัดในวิดีโอนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆทำตามทำไปพร้อมๆกับครูแนนได้เลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ ทีนี้เขาให้เราเอา and or but เนี่ยไปเติมให้มันเป็นประโยคที่สมบูรณ์ โดยคำพวกนี้มันจะเป็นทั้งคำเชื่อมแล้วก็ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสองประโยคเชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกันนะคะ มาดูอันแรกเนาะอันแรกเขาบอกว่า I like rice I like rice ฉันชอบกินอะไรคะ ฉันชอบข้าวนะคะ rice แปลว่าข้าวเนาะคุณแนนเขียนคำศัพท์ไว้ด้วยแล้วกันอ่ะ rice แปลว่าข้าว แล้วก็ chicken แปลว่าไก่ ทีนี้ความหมายเมื่อกี้อะไรนะ and แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าและใช่ไหมโอเค แล้วก็ or or แปลว่าหรือ หรือใช่ไหม or แล้วก็ but แปลว่าแต่นะคะ และเนี่ย and จะใช้กับความหมายสองอันฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้มันจะคล้อยตามกันนะคะ ก็ใช้ and or จะใช้ให้เป็นตัวเลือกนะคะ ว่าจะเลือกฝั่งนี้หรือว่าเลือกฝั่งนี้ แต่ but เนี่ยมันจะเป็นความหมายแย้งนะคะ อย่างเช่นถ้าฝั่งนี้เป็นบอกเล่าฝั่งข้างหลังต้องเป็นปฏิเสธแบบนี้นะคะ โอเค เรามาดูข้อหนึ่งกัน ข้อหนึ่ง I like rice dot dot chicken เด็กๆคิดว่าอะไรคะคำตอบของมันก็คือ เห็นไหม rice ข้าวกับไก่ชอบอะไร I like rice คำตอบก็คือ and นั่นเองนะคะ and I like rice and chicken ฉันชอบข้าวและไก่นี่นะคะ มาดูข้อที่สองข้อที่สองเขาบอกว่า I like apples apples แปลว่า apple มีหลายลูกนะคะ มี s ด้วยเนาะ I like apples dot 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 I don't like oranges oranges นะคะมี es มี s ก็คือมีส้มหลายอัน ฉันชอบ apple ฉันไม่ชอบส้ม อ่ะ มันขัดแย้งกันแล้วใช่ไหม ดังนั้นเวลาขัดแย้งเราต้องใช้คำว่า but นั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบ but I like apple but I don't like oranges I like apples but I don't like oranges นะคะ โอเค orange นะ orange นะคะ ต่อไปข้อ 3เขาบอกว่า Would you like orange juice อันนี้ juice นะ ไม่ใช่ juice นะคะ juice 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 นะคะ orange juice orange juice นะ Would you like orange juice dot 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 or อ๋อคุณแนนเฉลยไปเลย <laughs> โอเค เอาใหม่ Would you like orange juice dot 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 Would you like lemonade ชอบ ชาหรือว่าชอบน้ำส้ม เรียกว่าอะไรนะ น้ำมะนาวไม่ใช่น้ำชา <laughs> โอ้ยคุณแนนอ่ะชอบน้ำมะนาวหรือว่าน้ำส้ม lemonade น้ำมะนาวเนาะอ่ะ Would you like orange juice dot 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 Would you like lemonade อ่ะชอบน้ำส้ม ชอบน้ำมะนาว คุณอยากจะดื่มน้ำส้ม เห็นไหมมันให้ตัวเลือกสองอันนี้มันให้เลือกว่าจะเอาอันไหนดังนั้น เวลาที่เราจะถามให้เลือกนะคะ เราต้องตอบ เราต้องเขาเรียกว่านะ คั่นด้วยคำว่า or ที่แปลว่าหรือนั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบ or นะคะ มันจะแปลว่า Would you like orange juice or would you like lemonade? คุณอยากจะดื่มน้ำส้มหรือว่าน้ำมะนาวดีคะอะไรประมาณนี้ <laughs> เนาะโอเคข้อสี่เลยนะคะ เขาบอกว่า You can have cake dot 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 you can't have sweets เขาบอกว่าอะไร You can have cake ก็คือคุณสามารถกินเค้กได้นะ สามารถกินเค้กได้นะ ฝั่งทางนี้เขาบอกว่า คุณไม่สามารถ อันนี้ไม่ละ ไม่ อันนี้กินได้ ฝั่งนี้กินได้นะคะ ฝั่งนี้กินไม่ได้ Have sweets sweet คืออะไร sweet คือ ลูกอมใช่ไหมคะ ลูกอม แต่อีกความหมายหนึ่งคืออะไร ขนมหวานนั่นเองนะคะ ของหวานทั้งหลายเลยเรียกว่า sweet หรือว่าลูกอมนะ ได้หมด ได้สองความหมายนะคะ You can have cake dot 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 you can't have sweets ตอบอะไรคะข้อนี้ตอบ ความหมายมันขัดแย้งใช่ไหม ข้างหน้าเป็นบอกเล่าข้างหลังเป็นปฏิเสธ มันขัดแย้งกันดังนั้นใช้คำว่า but นี่นะคะ You can have cake คุณกินเค้กได้นะ แต่คุณกิน sweet ไม่ได้ กินลูกอมกินขนมหวานไม่ได้นะคะ โอเค ข้อสุดท้าย I like milk. I drink it at breakfast, at lunch at dinner นะคะ เขาบอกว่าฉันชอบกินนม I like milk. I drink ฉันดื่ม it at breakfast ฉันดื่มมันตอนเช้าเป็นมื้อเช้านะคะมื้อเช้า อ่ะคุณแนนเขียนให้แล้วกัน มื้อเช้า อาหารเช้ามื้อเช้า at lunch มื้ออะไร มื้อกลางวันนะคะ at lunch กลางวันเนาะ แล้วก็ dinner ก็คือมื้อเย็นตอนเย็นนั่นเอง อ่ะเย็นคุณแนนเขียนเย็นเฉยๆ I like milk. I drink it at breakfast, at lunch, at dinner มันคล้อยตามกันไหมคะ ฉันชอบดื่มนมตอนอาหารมื้อเช้า กลางวัน ดังนั้นคำตอบข้อนี้ต้องเป็นอะไร ต้องเป็น and นั่นเอง and at dinner. I like milk. I drink it at breakfast, at lunch and at dinner. เห็นไหมฉันชอบดื่มนม ฉันดื่มมันตอนเช้า ตอนกลางวัน และก็ตอนเย็น มื้อเย็นนั่นเอง มื้อค่ำก็ได้ โอเคค่ะ คงรู้แล้วเนาะ ง่ายมากๆเลย and or but ไปใช้ถูกนะ ไปใช้ถูกนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ไปฝึกใช้กันเนาะ แล้วค่อยมาเจอกันในคาบสอนสดนะคะสำหรับวันนี้ see you ค่ะ บ๊ายบาย.